สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูยำปลาดุกฟูนะครับซึ่งวันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับผม ซื้อมานะครับผม <laughs> ทำไม่ทันนะฮะเห็นน่ากินดีก็เลยซื้อมาอยากกินด้วยยำปลาดุกฟูไม่ได้กินมานานละนะฮะ หลายเดือนหลายเดือน 2-3 เดือนได้นะครับผมน่าจะใช่นะ ตั้งแต่ลงคลิป ที่ทำยำปลาดุกฟูครั้งนั้นไปนะฮะก็ไม่ได้กินยำปลาดุกฟูอีกเลยนะครับผมมา วันนี้ไม่รู้ว่าน้ำยำเขาจะอร่อยหรือเปล่านะเขาให้มา2ถุงนะครับผม ชุดละ50 บาทเลยนะจัดมา2ชุดเลยนะครับวันนี้เต็มถาดพอดีนะครับทุกคน และนี่ก็เป็นผักที่เขาแถมมานะครับผม นี่ฮะเขาแถมผักแถมเยอะอยู่นะผักนะครับผมวันนี้ไม่ได้ใช้ผักของผมเลยนะใช้ที่เขาแถมทั้งนั้นเลยนะครับผม มา เราเริ่มผสมน้ำยำก่อนนะฮะ โอ้ถ้า คลุกมะม่วงลงไปด้วยนี่ผมว่าเยอะมากเลยนะ เขาทำมาขายหรือเขาทำมาโชว์ครับเนี่ย <laughs> ทำไมมัดแกะยากอะไรขนาดนั้น อ่ะขออนุญาตสักครู่นะฮะ ขออนุญาตไปแกะ ถุงน้ำจิ้มนี่ก่อนนะครับผม อ่ะ กลับมาแล้วกว่าเราจะแกะ ยางได้นะครับผม เหมือนมันตั้งใจทำมาขายนะฮะตั้งใจทำมาโชว์หรือเปล่าเดี๋ยว <laughs> มัดเหมือนกันทั้งสองถุงเลยนะทุกคนแกะยากมากๆนะครับผม ไม่เคยแกะหนังยางยากขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะ มาราดน้ำยำไปที่ตัวปลาดุกฟูเลยนะครับผม นี่ แต่แปลกใจเนาะทำไมเขาทำไม่เป็นแผ่นเลยอะปลาดุกฟูเขาเนี่ย ผมทำนี่ต้องทำเป็นแผ่นนะฮะ <laughs> ทอดง่ายนะทำเป็นแผ่นนี่ ราดน้ำยำแบบช่ำๆทุกคน ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ นี่ใส่มะม่วงลงไป หัวหอมนะฮะ บางทีก็หอมหัวนี่นิดนึงนิดนึงมุกนิดนึง <laughs> มุกไม่เห็นปลาดุกฟูแล้ว นี่ฮะ มาชิมคำแรกกันนะครับผม นี่ <laughs> อืม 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 ทำไปเล่นมาทุกคน อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ อืม อืม น้ำยำเปรี้ยวดีมาก ฮะ สุดยอด อืม อืม นี่ฮะ อาจจะเสียงเข้าไมค์หน่อยนะ เสียงเครื่องบินนะครับผม อืม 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 เขาทำน้ำยำแบบ เข้มข้นกว่าผมทำอีกนะ น้ำยำเขาอร่อยอ่ะ แบบเข้มข้นเลยทุกคน อ่ะ อืม อืมสุดยอด อืม ผมต้องชมนะน้ำยำเขาอร่อยมาก อืม อืม ข้างหลังแบบเปรี้ยงมาก อืม อ่า อืม ว้าว ผมว่าผมต้องไปลองชิมเมนูอื่นๆของร้านนี้นะฮะ อืม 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 อ่า โอ้ มิสเตอร์เกมไปเที่ยว ไม่ชวนไม่พอไม่มีของฝากมาให้ด้วยนะฮะ อื้อหือ กินผักกาดแก้วแล้วมากินผักกาดหอมคือรสชาติต่างกันมาก แบบ ผักกาดหอมมันรสชาติขมขึ้นมาทันทีเลยทุกคน โอ้ ข้างใต้มันดูดน้ำยำไว้ทุกคน อ่ะ เมื่อกี้ต้องขออนุญาต ตัดออกนิดนึงนะฮะพอดีว่า แบตโทรศัพท์หมดแล้ว ไม่หมดหรอกแบตมือถือที่ใช้ถ่ายเนี่ยทุกคน แบบมันใกล้จะหมดแล้วแล้วมัน ตัด กล้องไปนะครับผม บันทึกให้ถึงแค่ตอนเมื่อกี้นะครับผม ไอเราก็กินเพลินเลย <laughs> มาดูกล้องอีกทีเอ้า ทำไมดับเนี่ยก็เลย ไปชาร์จแบตแล้วก็กลับมานั่งกินต่อนะครับผม มา <laughs> หมดไปเยอะแล้วด้วยไม่รู้ว่า จะถึง10 นาทีแล้วเปล่าในคลิปเนี้ย <laughs> ยังไม่ได้เช็คคลิปเมื่อกี้เลยนะครับว่ากล้องมันตัดตรงไหนนะครับผม มาครับ จะถ่ายใหม่ก็ไม่ได้แล้วจะหมดแล้วนะฮะ <laughs> ลืมเช็คแบตนะฮะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวเองเนาะก็เลย นั่งเล่นเกมเพลินๆ <laughs> เกือบไปแล้วนะฮะ <laughs> เกือบ แบบ เกือบไม่ได้เช็คกล้องก่อนนะฮะเมื่อกี้ หมดเลยแล้วกันวันนี้ แถมให้แถมให้นะฮะ หมดเลยแล้วกัน อืม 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 เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ชื่นชอบกันไหมครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ